ของขวัญของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวย เรากลับมาสู่ภาคปกตินะคะที่เราจะมอบเป็นของขวัญเพื่อเป็นข้อคิดกำลังใจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตและนะคะไปดึงดูดในสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการนะวันนี้หัวข้อเรานะคะของขวัญเราเป็นเรื่องราวที่เรากำลังน้ำยอกเอาน้ำบ่งนะน้ำยอกเอาน้ำบ่งเรากำลังหาต้นตอสาเหตุที่คนดียังไม่รวยนะคะที่เป็นคนดีแต่ยังไม่รวยเป็นเพราะอะไรเรามาดูสามสาเหตุกันค่ะในส่วนของนะคะความรวยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คู่กับการเกิดของเราเลยนะเออคุณฟังไม่ผิดอีกนะคะเราจริงๆแล้วเกิดมาเพื่อมีความสุขประสบความสำเร็จและมั่งคั่งเหลือเฟือเราอยู่ในโลกแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่เรายังไม่มั่งคั่งเหลือเฟือคำว่ามั่งคั่งเหลือเฟือมันก็คือว่านะคะทุกค่าใช้จ่ายมีจ่ายได้อย่างสบายๆโดยที่คุณไม่ต้องวิตกกังวลนะคะเป็นอยู่ในสภาวะของการที่เบาโปร่งโล่งสบายไว้เนื้อเชื่อใจและใช้ชีวิตนะคะตามพื้นฐานของการดำเนินชีวิตที่นะคะเบาเขาเรียกเบาจิตเบาใจนะคะคุณก็เป็นสุขอะนะคะดังนั้นในเรื่องราวความสุขเนี่ยมันจึงเป็นการดึงความสุขมาให้คุณดังนั้นเนี่ยนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบแต่ยังไม่รวยเพราะสามสิ่งนี้ค่ะนะคะความรวยไม่ได้เกี่ยวกับนะคะการที่คุณนะไม่เขาเรียกการเก็บออมก็ไม่ได้บอกให้คุณบอกว่าไม่ได้เส้นทางเป็นความรวยคือรวยแบบเก็บออมเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องราวของตำนานไปเรียบร้อยแล้วคุณนึกออกไหมมันเป็นตำนาน ถามว่าการเก็บออมดีไหมมันยอดเยี่ยมมากเพราะมันจะเป็นการที่คุณแสดงให้ถึงการที่คุณรู้คุณค่าของเงินและเงินก็จะรักคุณและนั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่คุณจะเข้ามาอยู่ในกระบวนการเอามาใช้กับชีวิตคุณได้ในการออมอันที่สองความรวยนะคะหลักๆไม่ได้เกิดการจากการประหยัดและขี้เหนียวนะคะนี่คือสองสิ่งนี้มันทอยจี้เอาความรู้ตรงนี้มาจากท่านวอเรส ดีวัตเทนที่เขียนหนังสือนะคะวิทยาศาสตร์แห่งความมั่งคั่ง The Science นะคะ to Getting Off Rich ดังนั้นเนี่ยสองสิ่งนี้มันทอยจี้วิเคราะห์มาพอสมควรเลยจึงมีความมั่นใจและเชื่อใจในหนังสือของท่านวอลเลส ดี วัตเทนเพราะเป็นผู้ที่ให้ข้อคิดกับรอนดาเบิร์นในการทำหนังสือ The Secret และตอนนี้คุณรอนดาเบิร์นก็ถือว่าเป็นอภิมหาเศรษฐีคนหนึ่งของโลกใบนี้นะดังนั้นเนี่ยในเรื่องราวสองสิ่งนี้นะคะมันเป็นเรื่องราวของการที่รู้คุณค่าของเงินรักเงินและบูชาเงินก็ไม่ผิดสามารถเอาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะทำให้ชีวิตมั่งคั่งได้แต่มันมีสามสิ่งนี้ที่น่าสนใจนั่นก็คือหนึ่ง คนดีแต่ไร้ความฝัน นะไม่ให้คุณค่าของความฝันตีความฝันเป็นความเพ้อเจ้อตีความฝันอย่างไร้ค่าแล้วเป็นการถ่ายทอดให้กับนะคะทายาทด้วยยิ่งอันตรายใหญ่เลยมันทำให้นะคะทายาทหรือลูกหลานในบ้านขาดจินตนาการเพราะชีวิตมันไม่สามารถขาดจินตนาการได้เพราะชีวิตคุณกับจินตนาการเป็นของคู่กันอยู่ตลอดเวลานะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะในชีวิตเนี่ยมันมาจากภาพในหัวที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจก่อนทั้งสิ้น นะถ้าตั้งใจคุณก็จะสร้างภาพที่นะคะมันปรากฏในความปรารถนาของคุณแต่ที่ไม่ตั้งใจนะคะมันก็สเปะสปะคุณจึงถูกดึงนะคะในสิ่งที่ไม่ตั้งใจเข้ามาในชีวิตแบบเป็นขยะนะคะในเป็นเป็นขยะที่คุณไม่ต้องการดังนั้นคุณจึงไม่ปลื้มและไม่แบบไม่มีความสุขกับสิ่งของที่คุณนะคะไม่ได้ตั้งใจจงใจเห็นภาพในหัวและมันถูกดึงมาอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่ไร้ฝันนะคะไร้ความฝันไม่ให้คุณค่าทางความฝันเนี่ยตอนนี้เป็นยุคใหม่ในยุคพลังงานนะคะนักวิทยาศาสตร์ก็รู้แล้วว่าความฝันและจินตนาการมันสำคัญมากๆในการใช้ชีวิตนะคะ คำว่านักวิทยาศาสตร์ที่ตีความเรื่องนี้นะก็คืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยพูดกันมาเกือบสองร้อยปีแล้วนะคะเรื่องของ Imagine More Than Knowledge นะคะดังนั้นเนี่ยความฝันและจินตนาการมันจึงเป็นแม่เหล็กตัวหนึ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างที่คุณต้องการและปรารถนาได้อันที่สองที่เป็นคนรวยนะคะแล้วไม่แตะที่เป็นคนดีแต่ยังไม่แตะในขีดที่เรียกตนเองว่าเป็นคนรวยได้ก็เพราะนะคะไร้ความปรารถนาไม่ใช่ว่าไร้ความปรารถนาเป็นพื้นฐานของนะคะที่ไม่ใช้นะแต่ไม่ให้ค่าในความปรารถนาทั้งที่ภายในจิตใจนะคะส่งแรงปรารถนาหรือส่งความปรารถนาออกมาอยู่เรื่อยๆแต่ไม่ฟังเสียงหัวใจตัวเอง ไม่ฟังเสียงหัวใจตัวเองนะคะทนอยู่กับสิ่งที่นะคะที่หลอกตัวเองว่าเพียงพอแค่นี้นะหลอกตัวเองว่าเพียงพอแค่นี้อันนี้คือเป็นสิ่งที่นะคะทำให้เกิด ทำให้ถึงแม้ทำคุณงามความดีในชีวิตแค่ไหนนะคะคุณก็จะมานั่งทดท้อต่อว่าฟ้าว่านะคะไม่ประทานพรหรือไม่ให้ของขวัญอะไรคุณก็เพราะว่านะคะคุณไม่ส่งความปรารถนาไปก่อนว่าคุณต้องการอะไรใครจะมาส่งอะไรให้คุณถูกล่ะเพราะว่าชีวิตของคุณอ่ะมันเป็นเจตจำนงเสรีนะคะไม่มีใครมาก้าวล้ำในอนาธิปไตยของพลังงานชีวิตคุณได้ถ้าคุณไม่ส่ง ความฝันและความปรารถนาไปให้กับนะคะพลังงานที่อยู่ล้อมรอบกายตัวคุณเท่ากับว่าตัวคุณเองเนี่ยนะคะกำลังใช้ชีวิตอยู่ในกล่องนะคะปิดประตู ล็อกกรโดยที่ไม่แตะต้องนะคะกับพลังงานที่อยู่รอบตัวคุณเลยคุณไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นอันนี้คืออัตตาตัวตนอย่างชนิดที่ว่าน่ากลัวมากนะคะดังนั้นเนี่ยนะเราอยากจะปลุกใจนะคะคนที่เป็นคนดีนะคะอยู่ในศีลในธรรมพูดดีคิดดีทำดีขยันขันแข็งนะคะในตลอดชีวิตเนี่ยจงเอานะคะตัวเองมามีความฝันจงเอาตัวเองนะคะฟังเสียงหัวใจตนเองในเรื่องความปรารถนาว่าแท้ที่จริงแล้วชีวิตต้องการอะไรกันแน่ส่วนอันข้อที่สามนะคะข้อที่สามนี่ก็คือสำคัญมากนะคะถ้ายัง ไร้ไร้ความฝันนะคะไม่ให้ไม่ฟังเสียงหัวใจในความปรารถนาของตัวเองยังขาดเป้าหมายในการดำเนินชีวิตอีก นะสามแรงตัวเนี้ยนะคะสามแรงตัวเนี้ยเป็นเอกานะคะเป็นเอกานุภาพของพลังงานในการดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเราได้เลยนะอันนี้คือสำคัญมากนะคะเรื่องการวิธีการตั้งเป้าหมายหรือไร้เป้าหมายเนี่ยนะคะคือไม่มีในเรื่องราวการเขียนเป้าหมายเลยว่าชีวิตต้องไปยังไงนะคะก็เท่ากับว่าปล่อยนะคะตัวเองนะคะไปวันๆมันก็เหมือนกับว่าล่องเรือไร้ทิศทางอันนี้ยิ่งอันตรายใหญ่เลยนะล่องเรือไร้ทิศทางนี้อันตรายมากนะคะหรือแม้กระทั่งนะคะถ้าเกิดไม่เปรียบเทียบถึงเรื่องเรือมาพูดถึงในเรื่องราวการขับรถยนต์ออกจากบ้านปุ๊บนะคะแต่ไม่ได้รู้ว่าตัวเองต้องไปไหนนะนะคะเฉพาะที่จะออกไปก็มึนๆงงๆแล้วนะเผลอๆวนขับรถวนไปวนมาก็เปลืองน้ำมันเล่นแล้วก็เข้ามาอยู่บ้านเหมือนเดิมเข้าใจไหมคะดังนั้นเนี่ยเวลาคุณจะนะคะจะขับรถออกจากบ้านเนี่ยคุณจะต้องมีความรู้สึกแล้วนะคะมีความนึกคิดมีความจำเป็นแล้วคุณจะต้องไปไหนเช่นต้องไปตลาดคุณก็สตาร์ทรถก็ไปตลาดนะคะส่วนไปตลาดเนี่ยจะไปซื้ออะไรคุณก็เดินตรงไปซื้อสิ่งของตรงนั้นนะคะแล้วก็กลับมารถแล้วก็กลับมาบ้านอันนี้คุณก็จะได้ในเรื่องราวของนะคะวัตถุประสงค์ตรงตามที่คุณต้องการนี่คือสิ่งที่ต้องนะคะต้องกลับมาดูว่านะคะการเปลี่ยนพลังสู่ความรวยเนี่ยเมื่อไหร่ที่คุณไม่มีสามเอกานุภาพนะคะสามเอกาเอ่อสามตรีสิอ่าตรีเอกานุภาพใช้คำว่าสามตรีเอกานุภาพ นี้นะคะมันจะทำให้คุณเนี่ยนะคะแทบจะไม่มีแรงจูงใจแรงจูงใจ เพื่อที่จะลงมือทำให้ชีวิตนะคะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการได้เลยวันนี้มันทอจี้เอาของขวัญนี้มาฝากทุกคนให้ไปพิจารณาว่าคุณขาดสามสิ่งนี้ไหมถ้าขาดสิ่งสามสิ่งนี้นะคะจงเริ่มต้นใหม่ค่ะชีวิตเราไม่มีคำว่าสายไม่มีตัวเลขนะคะมากำหนดว่าคุณจะเริ่มต้นตอนไหนอายุเท่าไหร่ไม่ได้สำคัญนะคะปีนี้มันทอจี้ก็เข้ามาห้าสิบสามปีแล้วดังนั้นน่ะมันมีอย่างเดียวว่าถ้านะคะเราคิดจะเริ่มต้นใหม่นั่นแหละเรากำลังให้ของขวัญชีวิตแก่ตัวเราเองนะคะเริ่มต้นเมื่อไหร่ไม่มีคำว่าสายค่ะเริ่มเมื่อไหร่ได้ของขวัญให้กับชีวิตตอนนั้นทันที และชีวิตที่เหลืออยู่ทั้งหมดของคุณก็จะเป็นรางวัลชีวิตของคุณอย่างแท้จริงค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แบ่งปัน ผู้คนจะได้ขยายในเรื่องราวช่องทางให้กำลังใจนะคะ ในรูปแบบที่เป็นพลังงานของชีวิตในยุคใหม่เพื่อก้าวไปสู่ความ ความสุขและก็ประสบความสำเร็จร่วมกันค่ะ